ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีมัสดสุกุสุคนสบายดีมัดสมองสมอนเอามาหาแผลดีพี่น้องไงแผลไปจาบ้านเสียงสศรบกวนได้พี่น้องบกบเปิดเพลงเสียงลมเชียงลมเนาะนี่แผลไปจาบ้านนี่ไม่มาหอดเลยพี่น้องให้เพิ่นซักยาให้เจ็บเอวเจ็บหลังพี่น้องมันเท่ากาศมันเท่าเจ็บซื่ออากาศเยน็นเลยทุกท่าเย็นมันจังพี่น้องไง ยังใช้ตายเลยพี่น้องเป็นแต่ว่ายื่นหล่ลูกว่าลูกตอนท่เกิดบอตอนตืนมายังเสร็มัักยาววันี้ยันองมาักยห่อ๋หนาวแห้งพี่น้องหนาวนามือแรกพี่น้องกอกอกเาวแรีเลยันนีกนอนลนิงไฟยังบออุ่นได้ตุ๊บ มันกำลังเจ็ดอย่าอยู่พี่น้องเราสร้างปีใหม่แนนมุนี่กับมันชาสิบเอดมื่นกับพอดีตอนรับปีใหม่เราไทยเราพอไทยส่ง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 รับปีใหม่ส่งยักส่งโลกมาจากยาพี่น้องมาจักยาเอาเนี่ย ปีใหม่ม่เป็นนดีๆเขามาวันนี้โลกไฝใครเจ็บกว่ไปนกะปีเก่าเน้นมดนี่ตรงนี้โดดมูนีเนี่ยมูนีนวันนีน้ตรงนี้มืดนะจิตามหูกันหรอเปต่าแล้ว,าลวลยาเลยยาแลวเนาะเขาบอให้ตามมาวันนี้โควิดนะตามใคยนี่เน่ะ ดูบดเลยปลาแลบเลยพุ่นน่ะปลาเหลาสบายดีพี่น้องมาหาหมอพี่น้องซ่ําสิ ชงซสสาวกตูนเสดป้า <estiver> ถ <thorough looking injuries> no, no, ิ่มแล้วคะแนนเอลบุรี่บป่้ตาป้าลูกแน่เเลกตย้ดไอด้เห็นอยู่ดอกเห็นว่ากันได้หนาวแมันเจ็บหนามีก็ยังเจ็บพี่น้องเอ้ยปวดโพนาะฮะมือหนึ่งโลมือหนึ่งโลมือวันละโลวันละโลว่ะขายุมือละโลมือละสิบโลกันที จะสร้างปีใหม่เสียงดังรบกวนจักหน่อยหน่อยจังสานลบอกจัพานพาเลยหักท้ายให้พี่น้องเบื้องพานอยู่พี่น้องเบิ้งได้ยู่ล้มแห้งรีบพี่น้องโผล่มาหนิลมอืดอืดอยู่ต้นใหม่ตีงแนวแนอยู่โพดโพดพายุเขาคือจังสีฝนกัสีต๊กแดดกับบ่มีหนาวกัหนาว พูลมนะจักทรายองศาแล้วบ่จักน้ำหู้ต่ว่านาวแห้งพูลมอื่นๆยู่กับว่าเป็นนาแลก็ต้อยยู่ซาวกระตูนก็ได้นาวแ้งปากแหลกปากดำโพดโพมาหาหมอปืนบ้านพ่นับยาบ้านเเม่แพทย์ประจำหมู่บ้านบ่แม่นหมอปืนบ้านพ่อแพทย์เก่าเพิ่น แพทย์เก่าแพทย์หารมันไปบัวไว้ตรงไปบัวไวตองมาซักต้องมาหาคนอยู่นี่ก่อนพี่น้องเลยขั้นสิไปห้องมอบบาผู้ไทยกับไปห้องอดเจียบแห้งเห็นเข้มกับิชซอกตายก้อนเข้มแล้ว mất sắc mình tháo剖ไป đay tháo lơi nè tháo lơi bờ thưa khán sắc phốt vào... sau khấn sắc mình chào ừ. Xác sắc lết chị thà bờ phát vợ chép hẹn hẻn hẻn đúp บรบเจ็บนะแห้งๆไม่จับบาดนี่การบอกกบเจ็บอีกเนาะจับกเจ็บอยู่จ้าท่าวทาบบเจ็บจักก็น้ำตาไหอยู่จะจับเข้มสองเข็มผุนบอเข็มเดียวเอยูพี่น้องพูาสเข็มพี่น้องบ่เจ็บเเขมบเ็หรอเข็มนำเข้าไปอีก ตาอีเข้มหนึ่งไปแล้วนาวแห้งรีมันนียอมรับป่านาวล้มป่าฝนโอ้ร่มน่ะกระทอมน้อยซากระตูนกระสีปิวแล้วกระล้มแห้งปานนี่ตูนน้อยสีปิวไปแล้วขนาดต้นไม้เนี้ยนี่แถวนี้โอ้ฝน ยจักดีบ่ดีแหละาั้งคนบ่ได้เด็กเลยเนี่ยไงมงม่วงนะนะม่วงตอหอบรรยากาศมากแล้วตื่นกรสั้นแดดๆอยู่พี่น้อยกาลัตีเมที่สองไปเนาเซ็แน่ๆได้นะโอ๊ย ยันันนี่นายยืนก็จนล้มพัดก็จนสิล้มล้มแฮงเียลอโคดรโครอะไรด้นี่หุบแน่นอนหุล้มเี่ล้อก็เด้ปกติต้นไม้น้อยๆได้นี่สิว่ล้มแฮงไปนี่ไีนี่ล้มยันหตู้ททดเวต่างประเทศนนีเ้าวนาสนีอยู่ต่างประเทศแห่งนาว เออไมริกาบี่รเร่องซองซ่างเออยันแม่ได้แต่บังคันกันพี่รถลมพัดมาม่ได้เย็นโจ้ยโจ้ยอยู่คนบุคโปรมีดอกพี่น้องเอ้ยมุอนี่นะฮึบุคคนขายนอนบอนมดบุมี่ไปอยู่นอกนี่ตะขจ้าผูบ่นาวโคตรโคบุคคอยเห็นคนดอกมัอนี้มันหนาวนอนตุกภูมอยู่ในห้องดีกว่าอือเรมือนอากาศหนาว Song Thái, năm 9, năm 5, năm 5, bạch nao, bà nị, nón, đi cua. Ừ. Nào, khém thứ 2 nào bà? Mau băng ba phụ Thái, hãy năm cành nào. Khém lẹ, cô na bơ chép, bạch sắc lẹ chăng chép, cược quá. Hãy bên hãy nhơn chép, บามีแล้ววรักเข้มแหกวเจ็บเข้มที่สองเสียแห้งๆแล้วด้วยพันไงตึบโปดตุ้ยหนาวหนาวยงจนสั้นอันนี้พวดโพลมมนีนะปีนี่มมนีแล้วนะที่สุดเลยถกาบ้านนาะอ้าบ่ได้แท้ๆนี่ยบ่อาบ ต้มน้ำหอมอ่ะต้มน้ำกินปุ๊เนยงน่ะโอ้ต้มน้ำกินเป็นหมอนะโอ้ต้มน้ำพักว่าอะไนะก้อนน้อยก้อนสีฟ้าสีฟ้าพี่น้องกุเบิ้งอยู่สูตรพเนยเฮ็ดน่ะเก็บที่สองน่ะ

แล้วบ่บอกก่อนสิดังไฟยางไมได้ตายเลยเดีนวเดียวเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหมออันนั้นเพ้่ใหญ่เพื่อนของสาวกระตุนนี่ป่ะฮะ เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถึกแจกีน้ำกระไรกระแซเด้อดูแลสุขภาได้ด้วยพี่น้องน้ำมาแห้งเลย, <S <S ยบอกตัวเองนะพี่น้องก่อดูแลเสุขภาพทุกคนเด้ <S <S 1> <S 1> อก็กันคลิปนะสบายดี